1 2 3 4 5อ่ะครับ เราจะมายกตัวอย่างกันเนอะว่าวิธีการพูดที่มันให้ได้คะแนนเนี่ย มันจะต้องพูดยังไง โดยที่ผมจะเอาตัวอย่างจริงที่เขาจะถามในห้องสอบเลยเนอะนี่เป็นหนึ่งใน topic ซึ่งคุณจะโดนถาม เขาชอบถามมากว่า คุณชอบอะไรมากที่สุด อาจจะเป็นหนัง เป็นเพลง เป็นอาหาร เป็นสถานที่อะไรอย่างเงี้ย ศิลปินคนโปรดได้หมด แต่เรายกตัวอย่างว่าเป็น favorite restaurant อ่ะเนอะอ่ะ ชอบร้านอาหารแนวไหนมากที่สุด อ่ะ เคยให้นักเรียน เคยถามนักเรียนเล่นๆเหมือนกัน นักเรียนเขาตอบว่าทุกคนน่าจะหลายคนอาจจะเคยกินร้านนี้อาจจะไม่ทุกคน บองชอนถูกไหมร้านไข่ไก่ที่เราต้องไปไก่ทอดเกาหลีอ่ะที่แบบว่าต้องไปรอคิวนานๆครึ่งชั่วโมงอ่ะเพื่อกินไก่ทอดไม่กี่ชิ้นเนอะอ่ะเวลาเราตอบเนี่ยเราตอบแค่บอนชอนเขาจะถามต่อนะว่าทำไม why ทำไม คือเราต้องอธิบายไงคือกรรมการเขาไม่รู้เกี่ยวกับบองชอน กรรมการเป็นฝรั่งอาจจะไม่ค่อยชอบกินไก่ทอดเกาหลีถูกปะนักเรียนก็ตอบมาว่าบอนชอนขายอะไรขายไก่ตอบเนี้ย sell chicken เออก็ถูกขายไก่ ชอบเพราะว่าอะไร good taste ก็ถูกนะ ก็ถูกนะอ่ะแต่คะแนนจะได้ไม่เยอะเท่าที่ควร เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ คุณมีคำศัพท์ให้กรรมการน้อยมากเลย ขายไก่ อร่อยดี คือ แล้วบอนชอนมันแตกต่างจากไก่ย่าง5ดาวหรือ KFC ยังไง มันไม่ได้บอกไงถูกป่ะ ใครที่ให้ข้อมูลได้ละเอียด เห็นภาพได้ชัด คำศัพท์ได้เยอะ จะได้คะแนนมาก นี่คือหลักการเลยนะ ใครอธิบายได้เห็นภาพชัด คือแบบถ้ากรรมการฟังแล้วเคลิ้มตามจะไปกินบองชองหลังจากที่สอบเสร็จเนี่ย คุณได้คะแนนมากแน่นอน ได้ 6 ได้ 7 แน่นอนนะครับ แล้วจะตอบยังไงดีให้มันได้คะแนนเยอะ เดี๋ยวผมทำให้ดู สมมุติว่า คือ sell chicken มันน้อยไปป่ะ เราสามารถพูดใหม่ให้ละเอียดกว่านี้นะว่า ไก่เนี่ยมันไม่ใช่ไก่ต้มน้ำปลาถูกป่ะ ที่บองชองขายคือไก่อะไร fried chicken คำนี้ทุกคนรู้แหละ Kentucky Fried Chicken ไง แต่นี่อ่ะ fried chicken บอกรสชาติมันไปนิดนึงว่าเปรี้ยวหวานมันเค็ม คิดอะไรไม่ออกตอบเลย spicy อ่ะ spicy แค่นี้ละสังเกตว่าเมื่อกี้ต่างกับเมื่อกี้นะ เมื่อกี้ที่บอกขายไก่ อันนี้ไก่ทอด spicy คุณพูดสัญชาติได้นี่เนี่ย Korean นะจ๊ะ Korean style นี่ ถ้าตอบสังเกตว่าไม่ได้ใช้ศัพท์ยากนะ ถ้าตอบได้แบบนี้รับประกัน 6 ขึ้นแน่นอน part speaking ได้ 6 ได้ 7 และคือ 6 หรือ 7 มาแล้วแต่ความสามารถของคุณด้วยไงอ่ะแต่คำศัพท์มาเยอะขนาดนี้มันจะได้ถูกป่ะเออหรือทำไม ทำไมแล้วคุณแล้วมัน คุณอาจจะอธิบายอย่างอื่นได้ก็ได้ว่าคุณชอบบรรยากาศชอบซุปกิมจิเฮ้ยคำพูดเหล่านี้ทำให้เราได้คะแนนนะ ชอบอะไรอะข้าวยำอะไรพูดไปเถอะ พูดไปเลยเช่นสมมติพูดให้ดูว่าเขาถามว่า what is your favorite restaurant ถูกไหมครับผมก็พูดว่า my favorite restaurant is Bonchon they sell fried chicken นะ spicy their chicken is Korean style เขาจะรู้มาจากเกาหลีไงตอบแค่เนี้ยสังเกตว่า ประโยคไม่ได้สวยมากนะ แกมมาก็ไม่ได้ถูกมากสำเนียงก็ธรรมดาแต่จะได้คะแนนนะ ไอเรื่องสำเนียงกับเรื่องประโยคเดี๋ยวมันมาแต่งทีหลังได้นะเพราะฉะนั้น ไม่ว่าเขาจะถามคุณเรื่องอะไรอธิบายภาพให้เห็นชัดที่สุด ใครเห็นภาพชัดกว่ากรรมการเห็นภาพชัดกว่าจะได้คะแนนเยอะกว่านะครับนี่คือเทคนิคนะพยายามพูดคำศัพท์ให้เขาเห็นให้เยอะยัดเมนูอาหารลงมาเลยยัดมาเลยนึกอะไรออกยัดมายัดมายัดมาโอเคนะคะแนนมันจะเด้งติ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 ้งตามสิ่งที่คุณพูดอ่ะนะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมจำไปใช้นะ1 2 3 4 5